สวัสดีครับ ผมวิชาญสุมาลีจากช่อง Wichan Photo นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาถ่ายรูปเหมือนอย่างที่เคยนะครับ แต่วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษมาร่วมด้วย วันนี้ผมมีช่างแต่งหน้านะครับ เป็นช่างแต่งหน้าที่ฝีมือฉกาจฉกรรจ์ในจังหวัดของผมคนหนึ่งแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ มายนะคะ
ครับน้องมายเป็นช่างแต่งหน้าอาชีพนะครับ เป็นมืออาชีพเลย แล้วก็ทำงานร่วมกับผมมาเนี่ยพักใหญ่แล้วนะครับ เป็นคนที่สามารถจะรับโจทย์จากผมได้ว่าผมต้องการลุคไหนของนางแบบน้องมายเขาจะจัดให้ได้เลย วันนี้จะมาดูฝีมือน้องมายกัน นะครับวันนี้เราได้น้องมายมีเรื่องนางแบบมาเป็นใครครับ
ค่ะ วันนี้นางแบบของเราคือครูทิพย์นะคะ
น้องทิพย์เนาะครูทิพย์นะครับ
ค่ะ
ด้วยที่โจทย์ที่ผมให้น้องมายไปก็คือว่าผมพี่อยากได้รูปแบบว่า เป็นเป็นเขาเรียกว่า low key เป็น dark tone เนาะเป็นสาย dark แล้วก็ลุคเท่ๆถ้าลุคเท่ๆนี่เราต้องแต่งหน้าแบบไหน
ถ้าลุคเท่ๆก็แนะนำเป็นสายฝรั่งค่ะ หรือสายฝอ
สายฝอ
ก็จะออกแนวแซ่บเปรี้ยวเท่ได้หมดเลยค่ะ
ฝอนี่คือย่อมาจากฝรั่ง
ใช่ค่ะ ฝอย่อมาจากฝรั่ง
แล้วจริงๆในในในวงการแต่งหน้าเนี่ยมันมีอยู่ประมาณกี่ลุคครับ
มีอยู่หลายลุคค่ะ อย่างเช่นที่เห็นชัดเจนก็มีสายฝอ สายฝรั่ง หรืออีกสายนึงคือสายเกาหลี
อือฮึ
แล้วก็แต่งออกงานเดินแฟชั่นอย่างนี้ก็เป็นการแต่งหน้า
ก็จะเป็นคนละแนว
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้พี่ให้โจทย์น้องไม้ตอนที่เราคุยกันทางโทรศัพท์ก็คือพี่อยากได้เป็นแนวดูกึ่งเซ็กซี่กึ่งเท่ๆนิดๆเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวขั้นตอนการทำงานวันนี้นะครับน้องไม้กับ นางแบบนะครับก็จะไปแต่งตัวกันแล้วก็เลือกเสื้อผ้ากันนะครับส่วนตัวผมเองนี่ก็จะจัดสตูดิโอให้เพื่อนๆดูว่าทริปวันนี้เนี่ยผมมีโจทย์ยังไงในการจัดไฟแล้วก็มีภาพในสมองที่เราจินตนาการเอาไว้เนี่ยคือแบบไหน มาลองติดตามกระบวนการทำงานของเราดูนะครับวันนี้
ค่ะ แล้วนี่ก็คือนางแบบของเรานะคะ น้องทิพย์ ค่ะ ตอนนี้ก็คือ finish look ที่พี่วิชาญให้โจทย์มายมานะคะ ก็คือโจทย์แซบหรือออกโฉบเฉี่ยว ก็เลยตีโจทย์เป็นสายฝอค่ะ สายฝอหรือสายฝรั่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการถ่ายทำกันเลยนะคะ
ครับสำหรับวันนี้จากโจทย์ที่ผมคุยกับน้องมายไว้เมื่อกี้นะครับ เราตั้งโจทย์ไว้ว่าเราจะถ่ายลุคของนางแบบให้ดูเซ็กซี่นิดๆแล้วก็ออกเท่ๆหน่อยๆนะครับ ด้วยแสง low key ดังนั้นการถ่ายด้วยแสง low key เนี่ยผมจะใช้วิธีหลักการจัดไฟแบบดวงเดียวนะครับ โดยผมก็จะมีไฟหลักของผมก็คือตัวนี้ เป็น Godox นะครับ เอ็ม เอส สามร้อยนะครับ ซึ่งให้พลังค่อนข้างดีนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปประกอบกับ softbox เดี๋ยวผมจะแนะนำ softbox เพื่อนๆนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆทัวร์สตูดิโอนะครับว่าการจัดไฟ แบบ low key ที่ผมจะถ่ายวันนี้ผมมีการจัดไฟยังไงบ้างนะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกที่ผมใช้ก็คือตัวนี้นะครับเนี่ย reflect นี้นะครับ reflect ตัวนี้จะตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของแบบนะครับค่อนลงมาข้างล่าง เพื่อที่จะเอาไว้สะท้อนดวงตาเวลาแบบยืนนะครับ มันจะทำให้เกิดแววตาประกายตานะครับ เพราะว่าไฟตัว key light เราอยู่ด้านบนมันอยู่สูงแล้วก้มลงแบบนี้ นะครับ ถ้าไม่มีตัว reflect อยู่ด้านล่างมันก็จะทำบางทีมันทำให้ขนตานะครับ โดยเฉพาะวันนี้นางแบบเรา แต่งหน้าแบบขนตายาวด้วยมันก็ขนตามันก็จะมาบังดวงตานะครับ อีกแผ่นหนึ่งก็คือจะอยู่ด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น reflect ด้านข้างนะครับทำหน้าที่เปิด แสงเบาๆมาที่ ใต้คาง ถึงแม้ว่าเราจะต้องการ key light ที่เข้าด้านเดียวนะครับ แต่บางครั้งเราก็ต้องการไฮไลท์ใต้คางนะครับ เดี๋ยวตอน retouch นะครับ ผมจะชี้ให้เพื่อนๆเห็นว่า reflect แผ่นนี้มันทำที่มันทำให้เกิด rim light บางๆนะครับ ตรงใต้คางฝั่งตรงข้ามกับ key light เนี่ยมันทำให้ภาพสวยแบบไหน มันมันจะไม่ใช่เป็น fill light นะครับ อารมณ์ไม่ถึงกับเป็น fill light แต่มันเป็น kick light บางๆนะครับ มาโดนตรงบริเวณใต้คางตรงซอกคอของแบบนะครับ ฝั่งตรงข้ามกับ key light ทีนี้นี่ครับพระเอกคือตัวนี้ ตัว key light นะครับ ตัวนี้ ผมก็จะใช้เป็นตาข่ายรังผึ้ง ฝรั่งเขาก็เรียกว่า honey grid นะครับ เอามาครอบไว้กับ softbox นะครับ มันจะ honey grid เนี่ยครับ มันจะทำให้แสงเนี่ย สั้นลงคลื่นมันสั้นลงแล้วก็นุ่มลงนะครับ แสงที่ออกมาจาก softbox มันจะไม่เลยไปกระแทกสิ่งที่อยู่ไกลออกไปนะครับ มันจะโดนแค่ตัวแบบแล้วก็หายไปเลย ดังนั้นแสงมันจะไม่ล้นไปด้านหลัง ไม่ไปโดนโดนสิ่งแวดล้อมอื่นๆ มันทำให้เราควบคุมแสงง่าย แสงมันจะสั้นๆครับ ตัวนี้ ผมชอบ ผมค่อนข้างชอบตัวนี้มากๆด้วยนะครับ ผมก็จะเอา softbox ตัวนี้นะครับ แขวนไว้บนขาตั้งแบบที่โดมได้นะครับ เพื่อให้มันได้องศาแบบก้มลงมานิดๆนะครับ ถ้าเราใช้ขาตั้งแบบตั้งตรงขึ้นมาเลยนะครับ มันจะทำให้เวลาเราต้องการแสงเนี่ยค่อนเข้าไปหาตรงกลางแบบ มันก็จะทำให้ขาตั้งกล้องเนี่ยไอ้ขาตั้งไฟเนี่ยครับ มันเข้ามาในเฟรมนะครับ ผมก็จะแนะนำให้เพื่อนๆใช้ขาแบบนี้ ขาแบบที่มันโดมได้นะครับ เห็นไหมฮะ แต่ราคามันก็จะสูงกว่าขาทั่วไปนิดนึง น้ำหนักจะเยอะนิดนึง ราคาน่าจะอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทขึ้นไปนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของขาก็จะมี ตัวที่เอาไว้ถ่วงถุงถ่วงน้ำหนักนะครับ ด้านนี้มองไม่เห็น ถุงถ่วงน้ำหนัก <coughs> ตัวนี้ ตัวนี้เป็นถุงถ่วงน้ำหนัก ผมก็ใส่ลูกเวทเอาไว้ประมาณ สองสาม กิโลน่าจะได้ เพื่อให้มันถ่วง balance กับ ไฟตัวด้านบนนะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบการจัดไฟแบบดวงเดียวที่ผมนะครับ เส้นผมหรือบริเวณหัวเนี่ยนะครับ หายจมไปกับฉาก เขาต้องการตัดมันออกมาให้ลอยออกมานิดนึงเนี่ย ก็จะมีวิธีแก้ครับ ก็คือการเพิ่มไฟหลังเข้าไปอีกดวงหนึ่ง แต่ไฟดวงนี้ไม่ได้ยิงมาที่แบบนะครับ ไม่ได้ยิงตรงๆมาที่แบบ มันจะยิงไปที่ฉากครับ อย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวผมเล็งให้ดูทางนี้ก่อน ประมาณอย่างนี้นะครับ ก็ยิงเข้าไปที่ฉาก เดี๋ยวผมกดให้ดู test ตรงไหนปุ่ม test นี่ตรงนี้ ครับ มันจะระบายเข้าไปที่ฉากหลังเบาๆนะครับ เราเปิดเบาๆแบบ fill เข้าไปแบบเบาๆบางๆ เกือบจะไม่เห็นเลย เป็นเชื้อไว้นิดๆ เอาไว้เวลาตอนที่เรา retouch ค่อยไปกำหนดพื้นที่มันอีกทีนะครับ ตัวนี้ก็ ถ้าจะให้มัน จำกัดพื้นที่ได้มากขึ้น ผมก็จะซื้อท่อแบบนี้มาใส่ ผมดัดแปลงเอาอันนี้ นะเอาถ้วยของหลอดไฟสองอันมาติดกันแล้วก็ใช้เทปพันใส่ เดี๋ยวผมจะพันใส่ นะครับ ตรงปลายก็จะซื้อ รังผึ้ง ที่เป็น เหมือนพลาสติกหรือมั้งเนี่ย มีขายใน Lazada ครับรังผึ้งแบบนี้ เอามาครอบไว้เพื่อให้แสงมันนุ่มลงนะครับ แล้วก็ยิงมันไปที่ฉาก กำหนดพื้นที่เฉพาะจุดที่เราต้องการ เอาไว้ระบายไว้ข้างหลังบริเวณท้ายทอยของแบบนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบการถ่ายแบบที่ว่าให้ตัวแบบจมไปกับฉากหลังนะครับ ก็มันจะตัดให้ฉากหลังลอยออกมานิดๆ แต่ถ้าลอยมากก็ไม่ดีนะครับ ลอยมากเกินไปมันจะเหมือนภาพตัดแปะ อันเนี้ยถ้าใช้นี่ต้องต้องอาศัยการฝึกฝนกันนิดนึง ต้องใช้อย่างระวังแล้วก็ค่อยๆทำหาจุดพอดีไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้า เรา ยิงเข้าไปแรงเกินไปนะครับ มันภาพมันจะเหมือนภาพตัดแปะจะดูเฟกมากเลยครับ อันนี้ต้องใช้อย่างระวังแล้วก็ต้อง มีการฝึกฝนพอสมควร ครับตอนนี้ทุกอย่างผมก็เตรียมพร้อมลงตัวหมดแล้วนะครับน้องทิพย์ก็มายืนรอแล้ว อ่านี่ครับน้องทิพย์พูดอะไรหน่อยสิเงียบจัง
หนูไม่รู้จะพูดอะไร
<laughs> ปกติน้องทิพย์เขาจะเป็นคนไม่ค่อยพูดครับเป็นคนพูดน้อยเป็นครูแต่ไม่รู้คุยกับเด็กนี่ เด็กจะฟังไหมนี่พูดเสียงเหมือนแมวเลยเอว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 นะครับสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ช่างภาพประสบความสำเร็จในการถ่ายการนางแบบนะครับก็คือความสนิทสนมหรือความเป็นกันเองระหว่างตัวแบบกับตัวช่างภาพจริงๆผมกับครูทิพย์เนี่ยถ่ายกันมานานรู้จักกันมากๆแล้วล่ะครับสนิทกันแล้วแต่นิสัยครูทิพย์แกเป็นคนไม่ค่อยพูดนะครับครูทิพย์มาโพสแรกลูกเอาผมลงดินให้มันไม่ยุ่งตรงคอลูกมันติดตรงคอ นะโอเคมาโพสมาเลยครับ ตามจินตนาการโพสแรกให้มา อืมอันนี้เราจะลองไฟกันก่อนเฉยๆ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาให้ดูครับ เห็นไหมฮะ ภาพด้านหลังของแบบเนี่ยมันก็จะมืดๆไปเลยกลืนไปกับศีรษะอะไรของแบบไปเลยนะครับก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับอ๋อ ผมลืมบอกอีกอย่าง ผมลืมลืมบอกแนะนำเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ผมถึงแม้ผมจะเป็นคนชอบถ่ายภาพแบบ headshot หรือว่าภาพครึ่งตัวเป็นหลักผมไม่ค่อยถ่ายเต็มตัวแต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยผมก็จะให้นางแบบใส่ส้นสูง ใส่ส้นสูงไว้ก่อนเพราะว่าการใส่ส้นสูงเนี่ยมันจะทำให้สะโพกและเอวเนี่ยพุ่งออกมานะครับน้องคุณทิพย์ยังไม่ได้ใส่ใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปหยิบมาให้แป๊บนึง เรามีส้นสูงประจำสตูดิโออยู่เยอะ อันนี้ตอนนี้น้องยังใส่เสื้อคลุมอยู่ยังดูไม่ออกนะครับ แต่ก็ต้องระวังอีกอย่างพอใส่ส้นสูงแล้วไฟมันขยับ ลองดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนนะว่า ความสูงเพิ่มไหมไฟมันเปลี่ยนไปไหม โอเคไม่มีผล ยังดีอยู่ โอเคครับทีนี้ เราก็จะมาเริ่มกันเลยเนาะโพสเลยและหลายโพสเลยนะอันนี้คือจะถ่ายแบบที่ไม่มีไฟเรียงฉากก่อนนะเห็นไหมครับ อ่าหนึ่งเช็ค ยิ้มเยอะไปยิ้มไม่ต้องเออมุมนี้ดีกว่ามุมนี้ดีกว่า หนึ่งสอง แต่ว่ามุมนี้มุมมุมเดิมมุมเดิมทิศเดิมสองมือสองข้าง โอเคหนึ่งสอง โอเค วิสวยสวยครับ สวยไหม แต่ว่าเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าตัวผมหรือตัวแบบนี้มันก็จะจมไปกับฉากซึ่งบางทีมันก็มีเสน่ห์นะ แต่ทีนี้ถ้าใครอยากให้ฉากมันเปิดมากขึ้นเนี่ยก็ผมก็จะเอาไฟดวงหลังเติมเข้าไปเดี๋ยวผมไปเติมไฟตัวหลังก่อน คุณทิพย์นี่แหละก่อนนะลูก เดินให้น้องดูนะเอา ยืดให้น้องดูประมาณนี้ ลองทำท่านี้ดูสิคุณทิพย์ ประมาณไหนยกไหล่ยกไหล่โอเค สวย ลองก็นะหนึ่งสอง เปลี่ยนทางนี้ลูกเพราะว่าแสงมันเข้าทางนี้ อืม หนึ่งสอง ครับตอนนี้ผมจะลองมาถ่ายน้องแบบให้เห็น สัดส่วนเพิ่มนะครับประมาณนี้เมื่อกี้เราถ่ายครึ่งตัวประมาณนี้เราจะถ่ายขยับลงประมาณนี้ผมก็จะเอา reflect ด้านหน้าออกไปนะครับ มาลองดูครับ อ่า pose มาลูก หนึ่งสอง นิดหนึ่งลูก เออไหมลูกผมเริ่มลงมาแล้ว ลูกผมนี่เป็นอะไรที่มีปัญหานะครับถ้าลูกผมพวกนี้ลงมาปิด บริเวณหน้าเนี่ยนะครับแม้แต่เส้นเล็กๆมันจะทำให้เวลาเราทำผิวทำยากนะครับ ผู้ช่วยก็ต้องคอยเก็บออก ตรงนี้ ยิ่งถ้าเป็นฤดูร้อนนี่นางแบบจะมีเหงื่อเยอะ โอเคมา หนึ่งสองครับ อีกทีนึง เอออันนี้สวย เฉียวหนึ่งสอง ครับเพื่อนๆนี่ก็ถือว่าเป็นซีนปิดทริปไปเลยนะครับวันนี้น้องทิพย์นะครับมาถ่ายรูปกับเราในซีนที่ใช้ไฟแบบดวงเดียวนะครับแล้วก็น้องไมค์ก็มาช่วยผมแต่งหน้าเดี๋ยวผมก็จะถ่ายรูปปิดซีน อ่าเป็น portfolio ให้น้องไมค์เนาะเอาเป็นรูปตอนที่น้องไมค์ดูเป็น professional ของ makeup artist เนาะถ่ายคู่กับผลงานของตัวเองก็คือน้องทิพย์เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามผลงานของพวกเรานะครับทั้งผมน้องไมค์แล้วก็น้องทิพย์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับมาลุ้นว่านางแบบในทริปหน้าจะเป็นใครสำหรับทริปนี้สวัสดีครับ มาปิดทริปทำ port เลย หนึ่ง อะไรนะหนึ่งสอง อ่าไมค์หันมาทางนี้เลยลูกยืนซ้อนยืนซ้อนไม่ต้องแต่งหน้าแบบถือถือแค่แบบให้รู้ว่าฉันคือ makeup artist อ่าทิปก็ชิดเข้าไปแล้วก็ and pose นะลูกชิดเข้าไปเลย พุงติดเลย and pose นั่นแหละเออนั่นแหละหนึ่งสอง